สวัสดีครับทุกคนนะครับผมกำปั้นเองนะครับผมหลังจากห่างเหินกันไปนานนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตระบบจกศพนะครับผม ก็อธิบายก่อนนะครับจกศพเราจะจกหน่วยงานไม่ได้นะครับ แล้วก็คนที่จะจกศพเนี่ยจะต้องมีอาวุธนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ จะทำการฆ่านะครับ ก่อนนะครับผมอ่ะ ปึ๊บ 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 นะครับพอคู่ต่อสู้ตายแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการนะครับทับ จกของนะครับ จกของตามด้วยเลข ไอ ดี ของเขาเลขกระเป๋าของเขานะครับปึ๊บ นะครับอาวุธจะจกไม่ได้นะครับจะจกตามพวกของธรรมดาได้นะครับเราก็จะขโมยนะครับจกศพนะครับ เรากดเข้าไปแล้วก็เลือกคำว่าขโมยนะครับแล้วก็กดยืนยัน ของนะครับสลัดยี่สิบอันเข้าตัวผมเรียบร้อยนะครับ ส่วน เช็คของนะครับก็จกศพแล้วก็ดูนะครับเห็นไหมครับของในตัวของลำไยก็จะหายไป เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฟรีไวลิสครับ Someday Mobile อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆครับผมขอบคุณมากครับ